เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาท เราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับผม วันนี้เราอยู่กันใน Ni no Kuni นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ อยากให้หมีทำให้หน่อยว่าเพชรฟ้าเนี่ยใช้อะไรคุ้มสุดเนาะ เดี๋ยวหมีจะมาบอกทุกแพ็คเลยนะครับสำหรับการใช้เพชรฟ้านะครับ ว่าอันไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับผม โดยเริ่มมานะครับ แต่แพ็คเนี้ยหมีซื้อไปแล้วมันหายไปแล้วเนาะ ก็แปลว่าหมีขอแปะขวามือเนาะ ก็คือแพ็ค 1,600 เพชรฟ้านี่เอง อันเนี้ยมันจะได้ ขวดยาฟรีเนี่ย ขวดเขียวเนี่ย3 แต่ว่าเพื่อนๆต้องรอถึง7วันนะ เราก็จะได้เพชรฟ้าคืนทั้งหมด ซึ่งหมีก็มองว่าเราก็ได้เพชรฟ้า คืนหมด เราก็ได้ขวดเขียวเนี่ย คืนหมดเหมือนกันครับ เอ้ย ขวดเขียวเนี่ยเหมือนเราได้ฟรีมา3ขวด แล้วก็เพชรฟ้า 1,600 เนี่ยเราก็ได้ฟรีด้วยเนาะ ก็เป็นแพ็คที่ใช้เวลา 7 วันแต่เราได้ของคืนหมด อันนี้ก็คือแพ็คแรกนะครับ เรามาได้ดูในส่วนของแพ็คสีฟ้าต่อนะครับ เอ้ย เพชรฟ้านะครับว่าเราจะซื้ออะไรคุ้มๆเนาะ เรามาเริ่มที่แพ็กเกจนี่เลยนะครับ อันนี้หมีไม่แนะนำให้ซื้อนะ แต่ว่าหมีก็เคยพลาดซื้อไปแล้วแหละ ถ้าเพื่อนๆขาดตาอันนี้นะครับ เดี๋ยวหมีขอแนะนำนะครับ ตาธาตุที่เราเอาไว้อัพอาวุธ ตั้งแต่ 4 ดาว 5 ดาว 6 ดาว มันต้องใช้พวกนี้เยอะมาก หมีขอแนะนำว่าแพ็คนี้อย่าซื้อนะครับ ให้เพื่อนๆไปปั่นตัวรองครับ ตอนช่วงเลเวลประมาณ 27-30 เนี่ย เอ้ย ประมาณ ตั้งแต่ 20-30 เนี่ย มันจะแจกตาอาวุธกับตาฟ้าเยอะมากแบบเหลือเฟือเลย เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมาซื้อครับ ขอให้ขยันไปปั่นตัวรอง 4 ตัวแค่นี้ครับ เราจะสามารถอัพของ 6 ดาวทั้งตัวได้เลยครับ มาดูในแพ็กเกจอัพเลเวลอาวุธนะครับ ถามว่าอันนี้ดีไหมก็ดีครับ แต่ถ้าถามหมีนะ ถ้าเราไม่ใช่สุลต่านแบบเติมหนักๆอ่ะไม่แนะนำนะ เพราะว่าพวกนี้เราสามารถฟาร์มได้ที่ Chaos ครับ คือ ปกติเราฟาร์มเนี่ยมันจะ drop เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่มันจะ drop แบบประมาณ2ดาว1ดาว3ดาวบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราฟาร์ม 24 ชั่วโมงอยู่แล้วอะฟาร์มไปสักอาทิตย์หนึ่งก็เราก็ level max หมดเว้ย ต่อให้ของอาวุธเลเวล6ดาวก็เถอะเนาะ เพราะนั้นอันนี้หมีไม่แนะนำนะ แต่ถ้าเกิดสุลต่านเขารีบเนี่ยอัดไปได้เลยครับ ตามสบายเนาะ อันนี้ก็ไม่แนะนำครับ เพราะว่าเราฟาร์มปกติได้เนาะ ประดับก็ไม่แนะนำครับ เพราะว่าเราฟาร์มจาก Chaos ปกติ วันหนึ่งเนี่ยหมีได้3ดาวเนี่ยไม่ต่ำกว่า10อันนะ เพราะฉะนั้นเราไม่คุ้มอย่างแรงครับ อันนี้เดี๋ยวหมีจะขอแนะนำทีละแพ็คทีละแพ็คไปเลยเนาะ เผื่อเพื่อนๆถาม ถ้าอันเนี้ย360พอใช้ได้ สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่ารีบร้อนอยากจะหาหินตีบวกก็จัดไปได้ เห็นไหมหมีจัดไป2อันลอง ปรากฏว่าถ้าเอาจริงๆนะ เราล่าบอสอะ4เวลาต่อวันเนี่ย เราได้หินตีบวกมากกว่านี้เยอะอีกครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องซื้อนะ สำหรับผู้เล่นขยันนะ แต่ถ้าผู้เล่นที่แบบไม่ตีบอสก็ขี้เกียจอะก็ซื้อไปเลยครับ ส่วนไอ้พวกนี้หมีไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามันสำหรับสุลต่านอะ ถ้าสุลต่านเขารีบเขาจะอัดอาวุธบวก20อาวุธบวก30ไปทำมืดก็จัดไปครับ แต่นี้มีพูดถึงผู้เล่นสายฟรีหรือสายเติมน้อยไม่แนะนำนะ เพราะเราสามารถหาได้จากบอสทั้งนั้นเนาะ หรือจะสุ่มจินนี่ก็ได้ มาในส่วนแพ็คพัฒนา Imagine นะครับ มีขอบอกว่าซื้อแค่ 20,000 เอาเยลลี่พอ ถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อจริงๆ มีขอแนะนำอันนี้ครับ ของเล่นของ Imagine เพราะว่าเอาจริงๆนะ มันได้เนี่ย วันหนึ่งเราลงดันอย่างเงี้ย มันได้แบบแค่ดาว2ดาวอะ แล้วว่าเราจะผสม4ดาวยากมากครับ ถ้าเพื่อนๆอยากบูสต์พลังต่อสู้เนี่ย อันเนี้ยโอเคอยู่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆต้องดู rate มา 0.36 ออกยากนะ แต่ว่าชิ้นหนึ่งจะบวกพลังต่อสู้เนี่ย 794 อันนี้ก็ ขอแนะนำว่ากลางๆแล้วกัน แต่ถ้ามันได้มันคุ้มมากนะ 4 ดาวเนี่ยสำหรับ 500 เพชรเนี่ยเนาะ แต่มันเปิด 5 กล่องเลยว่ะ อันนี้หมีขอแนะนำแค่กลางๆแล้วกัน ถ้าเพื่อนๆมีทุนก็อัดไปเลยครับ เพราะยังไงสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราใส่ของเล่นได้3ช่อง ถ้าเรามี4ดาวใส่3ช่องเนี่ย พลังต่อสู้เราขึ้นบานเลยนะ เห็นปะ ตีไป800เลยก็ได้ 2,400 2,400 เราใส่3ตัวก็ขึ้นเป็นหมื่นอะ แต่เพื่อนๆต้องหา4ดาวให้ได้นะ ก็ค่อนข้างยาก สำหรับผู้เล่นใหม่หมีไม่แนะนำดีกว่า แต่ถ้าเกิดผู้เล่นที่แบบว่าทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว แล้วแบบหาของเล่นตอนหลังอย่างเงี้ยก็มาเปิดนี้ได้เนาะ ในส่วนแพ็คต่อไปนะครับ ที่หมีว่าคุ้มโคตรๆเลยนะ คือแพ็คนี้ก่อนเลยครับ ยังไงแพ็คนี้เราต้องซื้อเป็นรายสัปดาห์อยู่แล้ว 2 กล่องก็คือเพชร220 มันจะได้เลยครับ เห็นไหม อันนี้จริงๆหมีเคยทำคลิปอะตอนที่ซื้อของถูกอะแพ็คไหนคุ้มอะหมีเคยแนะนำแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตแนะนำเพิ่มเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยอัพเนี่ยเราซื้อเสร็จมา220 เพชรเนี่ย เราเอาจิตวิญญาณไปอัพมันจะได้พลังต่อสู้ประมาณ 2-3 พัน คือมันไม่ต้องเสี่ยงเหมือนเราไปเปิดสุ่มไปอะไรไง แล้วเราจะได้สีรุ้งเนี่ยไว้อัพ ซึ่งสีรุ้งเนี่ยอันเนี้ยหายากมากครับ อันเนี้ยหมีแนะนำเลยว่าเราต้องซื้อครับอาทิตย์ละ2กล่องอะควักไปเถอะไงก็คุ้ม แล้วก็ส่วนฟาร์ม gem นี่หมีไม่แนะนำนะแต่ว่าหมีเคยทดลองซื้อตอนแรกก็แหละว่าหมีว่าไม่คุ้มอย่างแรงเลย ถ้าเราจะซื้อจริงๆหมีแนะนำเนี่ยครับขนนกหายากนะ แหล่งที่มาเนี่ยเห็นแบบเนี้ยเอาตาแรกอ่ะโอ้โหอาทิตย์หนึ่งซื้อได้แค่ 5-6 อันผลงานก็ได้น้อยครับ คือมันจะได้อีกวิธีนึงคือเราเอาของขยะเนี่ยไปสมเจนจินนี่แต่ว่าเท่าที่หมีลองมันก็มีออกบ้างแต่น้อยมีแนะนำนะถ้าจะซื้อจริงๆอ่ะอันนี้คุ้มครับเพราะว่าขนนกมันหายาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเพื่อนๆต้องสุ่มให้ได้ให้มันออก50นะ ถ้าออก50เนี่ยคุ้มมากเลยและเพื่อนๆถ้าเกิดหมีแนะนำให้เล่นยาวๆนะให้เพื่อนๆซื้อแพ็คจักรยานแล้วเอาขนนกเนี่ยปัดครับปัดให้แม็กนะพลังต่อสู้จาก 7,800 มันจะไปกลายเป็น 15,000 ซึ่งบวกพลังต่อสู้มากกว่าน้องแมวเยอะ อันนี้หมีไม่แนะนำนะถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้ออัดแล้วไปอัดแมวอ่ะอันนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เว้ยยังไงแมวก็สู้จักรยานไม่ได้จักรยานมันประหยัดขนมากกว่าอันนี้หมีพูดถึงนะ มีเห็นเพื่อนเนี่ยซื้อไป10กล่องอ่ะ 3,000 อ่ะเขาไปปัดทีอะแม็กเว้ย พลังต่อสู้ 15,000 บวกหมีว่าคุ้มครับอันนี้ให้ผ่านเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราทำกิจวัตรประจำวันหรือแลกกิจนะโหเราจะมีขนนกครบนะ ยากมากครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวหมีนะอันนี้แต่เพื่อนๆเพราะว่าขนนก เขาเรียกว่าอะไรวะไม้ขนนกเนี่ยมันหายากจริงเว้ย ต่อไปอันที่2ครับ เลโก้ เดี๋ยวตอนเราเลเวล65เนี่ยเลโก้มันจะใหญ่มากเว้ย เราจำเป็นต้องมีเลโก้ยิ่งเราดาวเยอะพลังต่อสู้ก็ยิ่งเยอะเพราะฉะนั้นแล้วของเลโก้เนี่ยคุ้มครับถ้าถามหมีนะเพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถต่อครบเนี่ยเป็นเซตๆพลังต่อสู้มันจะได้ประมาณ 4,000 เห็นไหมเลโก้กากๆ2ดาวก็102นะถ้าเลโก้ประมาณ5ดาวเนี่ยเห็นปะ มันจะไป258เลยก็คือเยอะแต่หลักๆคือเราต้องการหลายๆชิ้นส่วน ให้ต่อให้พอดีมันจะได้พลังต่อสู้เนี่ยได้ฟรีๆ 4,000 เลยต่อ choice หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าถามหมีนะคุ้มสุดๆก็คือขนนกเนี่ยแน่นอนครับไปอัพสัตว์เลี้ยงเพราะว่าในเกมเราจะหาใบตีบวกหรือหินบวกจากบอสได้อยู่แล้วกับการฟาร์มได้เลยหมีพูดถูกป่ะเพราะฉะนั้นพวกนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อครับที่เราซื้อหลักๆคือขนนกอันนี้แหละเพราะเราจะต้องปั้นจักรยานเราอะให้ max ให้ได้เว้ย เพราะมันบวกพลังเยอะแล้วต่อไปคือเลโก้เนี่ยถ้าเอาจริงมัน drop เนี่ย drop แค่บอสมังกรไฟอย่างเดียวบอสมังกรไม้อะครับเพื่อนๆเราจะลองออกเนาะแต่ส่วนใหญ่มันจะ drop แค่ดาวเดียวเว้ยดาวเดียวซึ่งแบบโหว่าเราจะไปรวมผสม1ดาว5ชิ้นกลายเป็น2ดาวอะจะขึ้นมาได้ยากครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกครับถ้าเราเพื่อนๆจะซื้อจริงๆเราซื้อของที่เราหายากในเกมดีกว่ามีแนะนำขนนกกับเนี่ยครับเลโก้ เลโก้เนี่ยให้เพื่อนๆต่อให้ครบนะเป็นเซตๆไปถ้าต่อไม่ครบว่างช่องหนึ่งพลังเราเท่ากับว่าเราไม่จบเลโก้นั้นพลังต่อสู้จะไม่ได้ 4,000 นะมันจะได้เพิ่ม 4,000 เลยเพราะนั้นอันนี้คุ้มแน่นอนเนี่ยเอาง่ายๆนะหน้านี้พัฒนาคลาสเนี่ยมีอันนี้คุ้มมากอันนี้คุ้มครับแล้วก็อันนี้คุ้ม3อย่างเท่าที่มีดูเพราะว่าถ้าเราไปหาเองนะโอ้โหมันจะได้5ดาว4ดาวชาตินึง แพ็คเงินนี่หมีไม่แนะนำไม่สนับสนุนนะ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆร้อนตังค์จริงๆหมีแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปกดยา Energy แล้วฟาร์มครับที่ Chaos 2 กลุ่มอ่ะมันจะ 30 นาทีเนี่ยได้ตังค์แน่นอน 150,000 up เนี่ยเราซื้อ 500 ไปเห็นป่ะได้ตังค์ 150,000 สุ่มมีโอกาสออก 1 ล้าน แต่ว่าเอาความเป็นจริง 15% ส่วนใหญ่มันจะออกแสนนึงไงหมีถึงบอกว่าเรากด Energy ฟาร์มตังค์ดีกว่าครับได้ของเนี่ย Energy อ่ะต่อไปยาฟ้าที่เพื่อนๆควรจะ เพชรฟ้าที่เพื่อนๆใช้คุ้มคือยา Energy ให้วันหนึ่งเพื่อนๆซื้อแค่2ขวดพอครับขวดแรกจะซื้อเป็น50เพชรกับอีกขวด100เห็นปะขวดที่3มันจะขายเป็น150เพชรเห็นไหมอันนี้หมีไม่แนะนำนะไม่ต้องซื้อเราจะซื้อดองวันละ2วันละ2วันละ2พอครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ถูกแล้วไม่ค่อยแพงเนาะเอาไว้ดองไงเอาไว้ดองแบบเราจะไปปั๊มใน Chaos หาของที่เราต้องการจริงๆอะเนาะ อ่ะจบแล้วครับสำหรับเพชรฟ้านะ เดี๋ยวมีขอดูอีกทีนึงน่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะมันก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการหาเพชรฟ้านะครับซึ่ง อันนี้มีคนขอคอมเมนต์ใต้ YouTube เยอะมากครับแล้วก็มีขอใน Facebook ด้วยเนาะก็นี่หมีมาไล่ทำให้เลยครับว่าอันไหนคุ้มไม่คุ้มนะ อันนี้คือแพ็กเกจที่เราใช้เพชรฟ้าเพชรฟ้าก็คือขวาบนเนี่ยใช้ในการซื้อ ก็เท่าที่หมีดูก็คุ้มที่สุดก็คือประมาณนี้ครับ อย่างอื่นก็ไม่คุ้มนะเท่าที่หมีลองนะรู้สึกว่า มันยังไม่โดนแบบร้อยทั้งร้อยอ่ะอย่างนี้คุ้มกว่าจริงๆเว้ย หมดละ ก็เรียบร้อยนะครับก็จบกันไปนะครับสำหรับแพ็คฟ้านะครับเอ้ย แพ็กเกจที่ใช้เพชรฟ้าซื้อว่ามีอะไรคุ้มก็อย่างที่หมีบอกครับอันเนี้ยคือแพ็คแรกก็คือที่ใช้เพชรฟ้า 1,600 เราจะได้ Energy เขียวเนี่ย7วันเนี่ยเราจะได้ Energy เขียวฟรีทั้งหมด3ขวดแล้วก็ได้เพชรฟ้าคืนหมดก็เหมือนเราได้ ยาขวดฟรีแต่เราต้องรอให้ได้7วันนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบว่ามันไม่คุ้มมันต้องรออ่ะแล้วเราแบบไม่ได้เป็นผู้เล่นสายเติมเยอะก็ไม่ต้องก็ได้ครับให้เราซื้อหลักๆก็คือเนี่ยครับ1แล้ว แล้วก็2ก็คือขนนกครับเอาไว้อัพจักรยานให้แม็กครับเพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อเนี่ยโอกาสที่เราจะไปหาในเกมแล้วไปตีให้แม็กได้ยากมากครับ แล้วก็ต่อไปก็คือเลโก้ครับ แค่นี้ครับหมีบอกตรงแค่3อย่างเอาแค่นี้พอแล้วเว้ยแค่นี้ก็คือสุดจัดประหลัดบอกแล้ว ใครไม่บอกหมีบอกเองเอ้ย เดี๋ยวหมีจะให้ดูเลโก้คร่าวๆนะเดี๋ยวหมีจะทำไกด์ให้ด้วยเนาะ ว่าเลโก้มันประมาณไหนเนี่ยครับเห็นไหม ไออันแรกหมีขาดเลโก้ไป2อันแต่ว่าอัน2อัน3อัน4หมี max หมดเห็นไหม เดี๋ยวหมีจะถอดให้ดูอันนึงก่อนนะครับว่าเลโก้มันสำคัญขนาดเดี๋ยวหมีถอดอันนึงเห็นไหม เห็นปะพลังตอนต่อสู้ตะเกียมัน 4,200 เหลือ 9,600 หายไปเกือบๆ 3,000 กว่าเพราะนั้นอย่างที่หมีบอกครับเลโก้สำคัญเห็นไหมดูนะจาก906ปึ๊ก เห็นไหมครับ จาก966ขึ้นไป 4,200 เห็นไหมแต่เราต้องต่อให้ครบนะ เนี่ยหมีขาดอันแรกขาดตัวจิ๊กซอว์สามเหลี่ยมอะขาดอีกตัวเดียวหมีก็จะได้พลังต่อสู้เพิ่มอีก 4,000 ก็ประมาณนี้ครับ บอกแล้วว่าเลโก้มันหายากก็ถ้าเรามีทุนเราซื้อได้ก็ดีครับ เพราะว่าถ้าเราต่อครบอ่ะเดี๋ยวอนาคตก็มี 65 เห็นไหมฮะ 65 นี่โคตรยากเห็นไหมกว้างมาก แต่ว่าอย่างที่บอกยิ่งกว้างถ้าเราต่อได้พลังต่อสู้เราก็ยิ่งได้เพิ่มนะครับ ซึ่งสำคัญโหอันนี้ยิ่งพิลึกกึกกือเลยดูดิโห500,000ในการปลดครับผม โอ้โห อนาคตไม่ต้องบอกแล้วแหละสยิงกึ๋ยแน่ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการใช้เพชรฟ้าให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ซึ่งหมีก็พยายามดูทุกแพ็คแล้วแหละหมีคิดว่าคุ้มสุดก็คือ3แพ็คที่หมีบอกเนี่ยครับ ยังไงก็เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับหมีนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่อุตส่าห์ดูด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หมีมีผลอัปเดตทุกวันนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ